คือวันที่หนึ่งกันยาหกสองเมื่อสามปีที่แล้วเนาะนะคะ อันนี้คืองวดที่เจ็ดค่ะ ทำไมต้องให้ดูงวดที่เจ็ดด้วยพี่เดชอธิบายสิ
เพราะว่า งวดที่เจ็ดน้องอาจจะหมายความว่าให้ไปดูงวดที่เจ็ดก็ได้ครับผม
ทอฝันชอบแปดเจ็ดแปดหนึ่งแล้วก็สองศูนย์ซึ่งเขียนไว้ในเลขสรุปแล้วนะคะ
ซึ่ง ซึ่ง ครับ
สามเลขนี้เขียนในเลขสรุปแล้วแปดเจ็ดเจ็ดแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็สองศูนย์ศูนย์สองใครชอบเลขศูนย์กันศูนย์สองศูนย์สองศูนย์สองสองศูนย์ด้วยแล้วอะไรลงมาสองศูนย์ศูนย์สองเวลากลับกลับหัวเลขสองก็เหมือนเลขเจ็ดด้วยเนาะ
ครับ
นะกลับด้านเหมือนเลขเจ็ดเลย
ครับ
นะก็เป็นศูนย์เจ็ดตามปิงปองอ่ะเราไปจับที่ปิงปองที่เราหมุนได้ก่อนค่ะ
ครับผม อ่า แคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับใครเพิ่งเข้ามานะครับผมอ่าหมุนปิงปองได้เลขนี้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือการตีความนะครับคือการตีความของทอฝันที่ทอฝันจะสื่อกับน้องเพชรกล้านะครับแล้วก็ตีความเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อ่าไปตีความอยู่ที่ผมแล้วนะครับอ่า
ใช่เดี๋ยวจะให้พี่เดชโชว์แต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับคนที่อยากจะซื้อ lottery ให้สแกนครั้งสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าสแกนหลายครั้งแล้วให้สแกนครั้งสุดท้ายค่ะ อ่ะ ตรงนี้ ก่อนอ่ะสแกนครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะไปโชว์เลขแล้วก็จบคลิปกัน
นะครับสแกน คิว อาร์ Code นี้ไว้นะครับแคปหน้าเจอแคปหน้าจอนี้ไว้นะครับผมแล้วก็ไปเพิ่มเพื่อนผ่านไลน์เพิ่มเพื่อนผ่านไลน์นะครับผมแล้วก็
จับจอหน้าจอไว้
ในแพลตฟอร์มก็จะเด้งผ่านไลน์มาทักทายเราแล้วเราก็สามารถที่จะซื้อ lottery ออนไลน์จากแพลตฟอร์มถูกรางวัลที่หนึ่ง ดอทคอม ได้เลยนะครับผมนะซึ่งทุกคนมั่นใจได้นะครับเพราะว่าผมเองถูกรางวัลกับแพลตฟอร์มนี้นะครับก็งวดที่ผ่านมานะครับก็เหมือนที่บอกนะครับก็ถูกห้าสามนะครับถูกห้าสามไปทั้งหมดหกใบนะครับผมนี่เลยถูกห้าสามถูกห้าสามทั้งหมดหกใบนะครับถูกห้าสามทั้งหมดหกใบนะครับแล้วก็
เมื่อกี้ไม่ทัน แล้วก็ lottery อีก
lottery อ่าแล้วก็เขาก็โอนเงินมาให้เลยเพราะว่าผมนะครับกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือห้าสามที่ถูกนะครับอ่าเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เรา กรอกเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่าเวลาเราถูกรางวัลเนี่ยเขาจะได้โอนเงินมาให้เราได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นเลขที่เลขที่บัญชีนะครับก็คือเป็นของบจกสถานีสลากนะครับอ่าเมื่อเราโอนเงินแล้วเราก็แนบสลิปไป เรียบร้อยเลยนะครับผมอ่า นั่นแหละครับแล้ววันนี้ผมก็ซื้อไปแล้วนะโอเคนะ
โชว์ได้เลยค่ะเพราะไม่คลิปยาวไป
มา
อ่ะโชว์กับพี่เดชแล้วพอพอฟันไอ
มาแล้วครับผมอ่ะ ได้แล้วครับที่ทอฝันตีความ นะ
สังเกตดูว่าวงกลมอยู่สามวงเท่านั้นนะคะ วงกลมอยู่สามวงเท่านั้นเดี๋ยวทอฝันจะอธิบายนะใครอยากรู้บอกนะคะใครอยากรู้บอกรวยศูนย์เจ็ดค่ะจะได้อธิบายที่มาของเลขนะคะศูนย์เจ็ดก็คือตามปิงปองเนาะนะคะแล้วก็ศูนย์หนึ่งก็คือแผงเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดใช่ไหมคะ เลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดพอเลขท้ายสี่เจ็ดก็คือเลขงวดแล้วก็ผ่านเลขสี่เป็นเลขศูนย์เลขศูนย์เป็นเลขสี่ใช่ไหมคะก็เป็นสี่เจ็ดแล้วก็สี่หนึ่งด้วยนะคะ อ่ะแล้วก็สำหรับเลขแปดเจ็ด แปดหนึ่ง สองศูนย์ก็มาจากงวดที่เจ็ดงวดที่เจ็ดบนออกแปดเจ็ดปิงปองเป็นแปดหนึ่งแล้วก็ล่างออกสองศูนย์ค่ะงวดที่เจ็ดนะคะวันที่หนึ่งกันยาใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าปีหกสอง
หกสามอ่ะ
ออกหกสองค่ะ
เอาหกสอง
ล่างออกสองศูนย์บนออกแปดเจ็ดแล้วปิงปองเป็นแปดหนึ่งแล้วสงสัยไหมว่าหกเจ็ดกับหนึ่งหกหกหนึ่งมาจากไหน หกเจ็ดกับหกหนึ่งมาจากไหนพี่เด มาจากไหน
ไม่รู้
มาจากเลขศูนย์ค่ะ
อืม
เลขศูนย์เติมหาง
อืม
เลขศูนย์เติมหางเป็นเลขหกหรือเลขเก้าเลขศูนย์เติมหางเป็นเลขหกหรือเลขเก้าก็เป็นอะไรคะ อ่ามันเป็นศูนย์เจ็ดได้ก็เป็นหกเจ็ดได้เป็นศูนย์หนึ่งได้ก็เป็นหกหนึ่งได้หกหนึ่งเก้าหนึ่งมันออกบ่อยนะช่วงนี้ออกบ่อยนะคะหกหนึ่งหนึ่งหกออกบ่อยนะงวดงวดที่แล้วสองงวดที่แล้วก็ออกนะคะแล้วก็หกเจ็ดเก้าเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดทอฝันชอบอะไรก็คือดาวไว้ให้แล้วคือศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดค่ะ
ครับ ครับผม
สองศูนย์ก็ชอบด้วยเลขกันนะคะเพราะว่า
ครับ
ปีนี้ทั้งปีศูนย์มาทั้งปีเลยก็เลยต้องมีศูนย์สองตัวที่เขียนนะคะคือไม่ใช่ค่ะ
ครับ
ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่งแล้วก็สองศูนย์มีศูนย์สามตัวนะคะ
ครับผม
บางคนบอกว่าเป็นอายุของใครบางคนนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อายุเจ็ดสิบนะคะอ่าบางคนบอกพิมพ์มาในนี้นะคะ
ครับ อ่า
ก็
ครับ
ลองไปเลือกซื้อดูนะคะ
อ่านะครับผมก็เลือกเอานะครับผมเลือกเอานะครับก็นี่คือสิ่งที่ตะวันตีความนะครับใครชอบเลขไหนก็ซื้อ lottery เลขนั้นได้เลยนะครับ
ถูกเลขมีที่มานะไม่ไม่เคยมั่วนะคะ
ครับใครชอบเลขไหนก็ซื้อเลขนั้นนะครับสำหรับใครงบเยอะนะครับก็ซื้อ lottery ทุกเลขเลยนะครับผม
ถือว่าไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะคะ
นะครับ
แล้วก็ร่วมบุญได้นะคะทุกคน
อ่า
ตามที่เลขที่บัญชีที่อยู่ตรงนี้นะคะถ้าเพราะว่าคนถูกหวยกับน้องเพชรก้าทุกงวดอยู่แล้วเราก็ต้องมาถามเลขที่บัญชีทอฝันที่หลัง
ครับแคปไว้นะครับ
ศูนย์หกห้าค่ะ ศูนย์หกห้า สามสามแปด หนึ่งสองศูนย์สี่ธนาคารกสิกรไทยนะคะ เลขที่บัญชีและชื่อบัญชีเป็นชื่อเดียวกับเพจนี้เลยนะคะเพชรกล้าเด็กชนำโชคค่ะขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยนะคะทุกคน
ครับผม
อ่า
อ่าเดี๋ยวปิดที่หน้าน้องเพชรกล้าเลยนะครับผม
พี่เดใช่ใช่ แคปไปนะทุกคนนะแคปนะ
อ่า ปิดที่หน้าน้องเพชรกล้าเลยเลยนะครับ
อ่ะทอฝันไม่อยากอายเข้ากล้อง
อ่า
อ่ะถือไม่ถูกอีก
ถือให้พี่หน่อยอันนึงพี่จะโชว์ลูกปิงปองอ่าโอเค
อ่ะ แคปไว้นะ ตรงไหมตรงหน้าจอไหม
ตรงไหมอ่า
ไปมายืนอย่างนี้ เพชรกล้าให้โชคนะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเพชรกล้ามาปลุก
อ่าแคปแคปแคปไว้นะครับ
เพชรกล้ามาปลุกทอฝันค่ะบอกว่าตื่นเร็วทออ่าพี่ทอฝันน้องเพชรกล้าจะให้โชคแล้วก็สว่าอาจจะออกตรงๆศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ถ้ามาศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ล่างหรือบนข้อขอแสดงความยินดีใจด้วยเพราะว่าปีนี้เสี่ยงศูนย์มากเลยศูนย์ก็คือ
ครับ
เลขศูนย์นะคะ มันมาทั้งปีเลยเนาะใครถูกหวยรวยยกเพจแล้วก็อย่าลืมอุทิศบุญให้น้องด้วยนะคะหมายถึงว่าทำบุญตักบาตรอย่างนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็อ่าร่วมอ่าร่วมบุญกับน้องเพชรกล้ากับเพจนี้ได้เป็นการสนับสนุนเพจและน้องเพชรกล้านะคะให้มีเพจนี้ต่อไปนะคะ
ครับผม ครับผม
อ่า
อ่าแคปไว้นะครับผมแล้วใครอยากจะรู้นะครับว่าวันที่หนึ่งสิงหาคมใส่สีเสื้อสีอะไรนะครับเจอกันในโค้งสุดท้ายนะครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับผมวันที่ยี่สิบเก้านะครับ
ให้เวลาแคปอีกสิบวินะจะลาไปแล้วนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแคปได้ยังคะแปดเก้าสิบสวัสดีค่ะโชคดีนะคะทุกคน
อ่า